กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิธาอ่านข้อความทุกป้ายแต่กลับต้องรีบชี้ป้ายนี้ก่อนตะโกนบอกอันนี้อ่านไม่ได้เสียงกรี๊ดดังสนั่น ต้องบอกเลยว่าเป็นการกระแสจิ้นไม่หยุดจริงๆสำหรับทิมพิธาและแอฟทักษอรที่หลายๆคนต่างคิดว่าคู่นี้เป็นคู่ จิ้นกันไปแล้ว หลังจากที่พิธามาออกรายการโหนกระแสอีกทั้งกรรชัยก็ยังถามถึงความสัมพันธ์กับสาวแอฟ พิธาถึงกับบอกว่าแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นและก็ได้มาออกรายการโหนกระแส เพราะแอฟติดต่อมานั่นเอง ล่าสุดพิธาได้ลงพื้นที่ขอบคุณชาวสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 66 ที่ผ่านมาในขณะที่ประชาชนชูป้าย ส้มรักพ่อ พิธาก็ตะโกนกลับว่าพ่อก็รักส้ม จนสะดุดสายตาที่ป้ายหนึ่ง พิธาอ่านจบถึงกับบอกว่าอันนี้พูดไม่ได้ พร้อมกับยิ้มหวานให้โดยป้ายดังกล่าวมีข้อความว่า แอฟรักพ่อนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ